ยาคุมฉุกเฉินอันตรายแค่ไหนครับ ยาคุมฉุกเฉินชื่อก็บอกแล้วครับว่าเป็นยาคุมที่เอาไว้กินตอนเราฉุกเฉิน คือเรากินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ากินบ่อยๆ มันจะเป็นฮอร์โมนซึ่งเป็นฮอร์โมนปริมาณสูงครับ เข้ามาในร่างกายเราทำให้ฮอร์โมนมันแกว่งในร่างกายเราผิดปกติไป ประจำเดือนของคุณผู้หญิงจะมาผิดปกติในรอบนั้นครับ ถ้ากินบ่อยๆ ร่างกายเราได้รับกระตุ้นฮอร์โมนจากภายนอกมาบ่อยๆ เป็นฮอร์โมนที่มีปริมาณที่สูงบ่อยๆ ฮอร์โมนในร่างกายเราจะผิดปกติไปครับ ประจำเดือนของคุณผู้หญิงคนนั้นก็จะผิดปกติไป และถ้าเกิดกินมาระยะนานๆเนี่ย ตัวรังไข่ก็จะไม่เคยชินกับฮอร์โมนปกติของร่างกายเรา มีฮอร์โมนภายนอกมากระตุ้นบ่อยๆ จะทำให้ความเสื่อมของรังไข่ในอนาคตเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นหมอยงก็แนะนำว่าควรจะกินยาคุมแบบเป็นแผงรายเดือนดีกว่าครับ กินทุกวันไม่ลืม กินทุกวันไม่ลืม ประจำเดือนคุณจะมาเป็นวงรอบตามปกติ เป็นผลดีกับร่างกายเรามากกว่าการกินยาคุมฉุกเฉินนะครับ